เลือดน้อยจังวะ
เฮ้ย
เฮียเลือด26,000เองน้อยจัด
อืม
ซอยได้แต่ห้ามรักเหรอแจ็ค
ใช่ พี่ปอก็เป็นอย่างนั้นอยู่
เฮ้ยกดวิ่งไปเร็วเฮียไปบวกกลางบวกกลาง
เฮ้ยกูไม่เคยเอา กูไม่เคยเอาใจลงไปเล่นไอ้สัส
ก็ใช่ไงซอยได้แต่ห้ามรัก
พ่อหนุ่มแบดบอย
เพราะหนุ่มซอยได้แต่
แบดบอย
โอ้ยเฮีย
ห้ามรัก
เนื้อแข็งกูเลย
ใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยมาถึงแข่งเลยสัตว์
ไม่น่าหี
โอ้ย
คุณแตกคุณแตก
เหี้ย
โอ้โหเหี้ยโดนตีพร้อมกันสัตว์ ลาบูลาบูบูบู
ลาบูลาบู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูกดไว้ชอบไปยังวะยังนี่ว่า
เฮ้ยเคลียร์บ้านหน่อยดิ
เดี๋ยวกูไปเกิด
ปราบไปดี47,000ไอ้บางซอและรอแจ๊ะดูนะ
เฮ้ย
เฮ้ยปั้นปั้นว่างปั้นว่าง ไม่ตีดีกว่าตีนูเฮียนี่ดีกว่า ตีนูเฮียนี่ดีกว่า
โอ้โหแช่แข็งกูตายแล้ว ตีไก่จัดไอสัตว์ ลาบูลาบูไอสัตว์
ไอ้เฮียเอ้ยปั้นแม่งโคตรว่างเลย เอาแล้วเอาแล้วสะท้อนสี่ตำลึงพังช่าง เบนซ์โหเหี้ยมึงตีฮันลบลีกไอ้คุย
<chuckles> ให้กูทำไงไอ้สัตว์ <coughs>
โอ้โหไอ้เหี้ยแมนตีกูเลยแข็งเลยไอ้เหี้ย
ห่วยมาอยู่นี่ได้ไงวะ
ล็อก
ไอ้เหี้ยมันไม่สนอ้าวตายคูกูตีไม่โดนมาเอกไอ้เหี้ยใช่เอกวะ
ติดเบอร์สองไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ย
ไอ้สัส
จิตใจออก กูก็ล่วงสิ
พิษ สวย พิษ พิษ
ไอ้เหี้ยพิษอยู่ไอ้สัตว์
พิษ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเหมือน
มึงดูมันดี
เหี้ย
อย่างเยอะไอ้เหี้ย
35,000ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยปออ่ะไอ้สัตว์พอกูวิ่งเข้ามาพิษพิษพิษเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนธนูไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ยัดแม่กูกดจนไอ้เหี้ยเลขหนึ่งกูจะพังไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เบื่อธนูว่ะ
พิษ พิษ หลาม
อีโป้ไงสัตว์ โล 12มึงเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูทุบไปประมาณ38,000เลยว่ะพร้อมกันวันเทนกี้สวย ไอ้เหี้ยปั้นยังไม่แตกเลยเฮ้ย
เฮ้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 
ไอ้เหี้ย
แอะ
พิษ
ทวนในบ้านทวนอยู่ในบ้าน
พิษสวย
กูอยู่พอดี
กูอยากได้อีโมว่ะเฮ้ย
แต่กูโดนแข่งมาทำไงดีวะ
ไม่ไปไหนแล้วตีปั้นเดี๋ยวเหลาไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยใหม่ควยเบรด
มีปั้นเหี้ยอะไรสัตว์มันอยู่คนเกือบ 10 ตัวไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยมึงพูดมึงด่าดิสัตว์
กูตีอยู่คนเดียวเหี้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โหไอสัตว์
นิงขี้ทู่เหี้ย
โอ้โหแข่งกูเหี้ยควร
<laughs>
นี่ไงไอ้สัตว์ดาบตกเลยเหี้ย
เฮ้ยมาอยู่กินในบ้านหน่อยพอ
อ๋อมาแล้วแจ็คตู้เย็นมา
โอ้โหปลายออกเอ้ยสวย
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไปกูไปเอง เดี๋ยวมันจะล็อกกูแล้วเดี๋ยว
ไปเกิดหมอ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 
โอเคมันล็อกมึงกูรอด
เป็นหมอที่จ้า
โอ้โหกูตีหมอไป4-5 หมื่นแม่งแช่กูไอสัตว์เอ้ย
เว้ยถ้าวิ่งหมดตอนนี้ไอสัตว์
โอ้ยกูล็อกไม่ได้วะไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียตีสลักรักไอ้เฮียแม่งหลบหลีกควย
หลับตายิงเลยวะเพื่อน วันเทนกี่เฮียมึงเอาหมอไปเกิดไกลๆได้ป่ะไอ้สว่างไอ้โทษที
เฮ้ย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 ไปด่าเขาทำไมอ่ะ
เอกมา
โทษเดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยวตัดออก บือ
โอ้ย ตายมึงหรือเปล่าเนี่ย
ป้าป่ามาเว้ย
แกได้ใหม่แกแล้วโอ้โหไอ้ควยเอ้ยอยากกดอีโมอ่ะทำไงดีวะ
ปั้นเหลือ 40ปั้นเหลือ 40
เฮียนั่งได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์อยากกดนั่งว่ะแต่เอ้ย
เฮ้ยนี่มาชวนมา
มันแช่แล้ว เอาดิกูตีโย เสริมแล้วแม่นี้เพ่งจิตลมปาน พิษ ไหว กูตีไปแล้วนี่อ่ะสัตว์เอาดิ
ปั้นเหลือ40เนี่ยช่วยกันก่อนได้ไหม
โอ้โห
ชิบหายละ ชวนมาวงแดงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแจ็คแม่งท้อนดีจังวะไอ้สัตว์สะท้อนขึ้นรัวๆเลยไอ้เหี้ย
ปั้นเหลือ15
เออ
พี่เอกกับพี่เบนไปช่วยเสียบปั้นก่อนได้ไหม
เออ
เออกูตายอยู่
มันโดดอยู่
โอเคโอเค
เป็นปะ
ไปเสียบคนละสองทีก็แตกแล้ว
เฮ้ยบัฟดีไวหมดอ้า
โอ้
แข็ง
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เองมันเสียไปทีนึงนะแต่ยามเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแตกเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เจอวิ่งไปเจอแข่งไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ แม่งเหลือตั้งเยอะไอ้เหี้ย กูเองกูต้องเป็นฮีโร่ อีกไม่เกิน3 ทีเอก3 ทีเว้ยขอ3 ที ขอ3 ทีขอ3 ที
สวยแตกแล้ว
เดียวก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
แตกไปแล้วไม่ใช่เหรอสามทีอะไรล่ะ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
มึงปิดไมค์อยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงปิดไมค์อยู่มึงพูดคนเดียวปะเนี่ย
เฮีย แต่คะแนน1,000แล้ววะ
เดี๋ยวมึงพูดคนเดียวเดี๋ยว
แก้กูไอ้แปง
กูติดบวก12ไอ้ไมค์
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยลุมมันติดบวก12ตายเองไอ้สัตว์เด้อ
จึ๊ก
เหี้ยมันไหวสัตว์เล่นดาบแม่งมันชิบหาย
เป็นไง มีเอฟเฟกต์ด้วยจึ๊กจึ๊ก
อ๋อ
จึ๊ก
ป่ามึงจะมาสู้นินหลามได้ไงเฮีย
เฮ้ยเฮียมึงก็พูดเกินไป
โอ้ สัตว์แข็งอีกแล้ว
ไอ้สัตว์
ไอ้แม่ไอ้สัตว์กูเจอหน้ามันอ่ะกูแข่งทุกรอบเลยว่ะ
<chuckles>
เจอหน้าใครสลักรักกันเหรอ
ทำไมวะนมมันใหญ่เหรอ
เออเฮียนมมันใหญ่กูเลยแข่งมั้งควยทุย
<laughs>
อ้าวเฮียอะไรแล้วพูดถี่หวยแตกแล้วแต่คลิปกูเหลืองอีกไอสัตว์เอ้ย
<chuckles>
อะไรอ่ะแทงกูถึงได้ไงอะไรสัตว์ระยะตั้งพันหลาไอ้เหี้ย
พระหลานี่กี่เมตรวะ
ไม่รู้
<laughs>
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน ถามเพื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ครูของมึงไงไม่รู้หรอกเบนซ์กี่เมตรวะ
<chuckles>
เฮ้ยพาพี่ลุ้นโอ้โหมึงแดกอะไรเข้าไปเนี่ยมึงพุ่งเข้ามา ไอ้เหี้ย ไอ้
ไงงงปะ ป๊าป๊า โอ้ยคุยยากีมากเกินไปใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านเลยเดียว
เดินหมอเดินหมอเดินหมอ เดินหมอกูหน่อย
เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านเพื่อนเลยเดียว
คุยกูตายนี่
เอาป่า
ทำแดงแป๊บพี่ยังไม่แดงเลย
สัตว์
ได้น้อง
ไอ้เฮียมาอีกแล้วไอ้สัตว์เออ
ตายตายทวนตายทวน
ไอ้เหี้ยแย้
แจ็ค
ตาย
วิ่งนำกูไปแล้วว่ะแย้วิ่งนำกูไปแล้ว
สวยดิ โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยก่อแตกว่ะ
ไอ้แบงค์เล่นตัวเฮียอะไรวะ
ตัวที่อยู่ที่หนึ่งอ่ะเพื่อน
อ๋อกู
ไอ้แปลงมึงไม่เข้ามาสักทีวะไอ้สัตว์
กูตายก่อนมึงอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กู
ตีไปแล้ว
กูตีหมอได้ทีหนึ่งแล้วกูก็ตุยอ่ะ
อ๋อเฮียกูตีไม่ตายไว้เฮีย
ไอ้แปงทำไมมึงชอบก่อนเกิดหมอที่เดียวกับไอ้เฮียเบนซ์วะ
ไม่นะกูเกิดยืนอยู่คนเดียวนะเมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ยสัตว์แต่กูเอาคลิปไปดูเลยเหี้ยเว้นนู่นมึงด่าเหี้ยนู่นไอ้สัตว์
อะไรวะ
กูไม่เข้าใจเลยเฮียที่มีเป็นร้อยเอเคอร์ไอ้เฮียมึงไปเกิดติดกัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเว้นนู่นไอ้ควายกูยืนตั้งนานไอ้สัตว์
เออ
ป่วย
ไม่กูแกล้งมึงอยู่เพื่อนกูแกล้งมึงอยู่เอาให้หมด
นี่เบื้องหลัง
อื้อหือ
เฮียใครจะเกิดก่อนเกิดหลังไอ้เฮียมึงช่วยใช้สมองอันน้อยนิดของพวกมึงคิดที่
ทวนแข็งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยเว้นมันไม่มีอะดิ
กูมีสัญชาตญาณ
แจ็ค ตินมา
มึงมีนะแต่ว่ามึงมีน้อยกว่าไอ้พีทอีก
ได้ได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
ฮะ
พูดผิดแต่พีทมีน้อยกว่ามึงอีก
พีททองเจือ
พี่ท่องเจือเหรอ
เออ
เออ
พีทไอ้เหี้ยอะไรชัยชัยอ่ะ
พี่อีทแหลก
แต่มันไม่มีสมองมีแต่กระเพาะไอ้เหี้ย
อู้แรงจัดแจ็ค
แรงได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยยิงโคตรไกลเลย
อืม
เหี้ยเบนซ์มึงเกิดผิดที่นะมึงต้องขยับเข้าไปหัวมุมว่าอีกเมื่อกี้นะไอ้สัตว์มึงทับที่กูแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โหฮันเร็วกว่า
ตาย
ต้าเอ้ย
ยังไม่ตายเลยแม่เย็ด
ไอ้เหี้ยแช่มาถึงกู
โอ้ ยเหี้ยไอ้สัตว์
โ
อ้าว
เป็น
ห
อ้าวอ้าวเอาอ้าวพระพิรุณในสัตว์เจอกูเฮีย
แม่กูอยู่ ใต้บอลเทนกี่ว่ะ
ว้าย เดี๋ยวกูไหนกูดูดิเฮียมึงไม่ติดหน้าแรกเลยว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเกินไปมึงยำกัดจะเพิ่ม
อะ
เกินไหมเกินไหม
ดิไอ้เหี้ย ก็ตายหมด
แจ็คว่าไงวะแจ็คเนี่ย
ได้ได้อะไร
ที่อะไรก็ไม่รู้แบบมารุมมาตุ้มใส่กูเต็มไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไปตรงอื่นดิไอ้ควยไอ้เหี้ยตรงมาตรงเดียวกูอีกหนัง
โอ้โหแม่ปานครบงี้กูว่าตายดิ
โอ้ไอ้สัตว์
เอ้ยมึงลองแพนกล้องมาข้างหลังดิธนูยิงมึงอยู่3ตัวเรียงเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเองเหี้ยเดี๋ยวกูไปอีกรอบ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มาดิพระพิรุณหัวคุย
มึงเป็นใคร มึงเป็นใครมาฆ่าหมอกูไอ้สัตว์พระพิรุณหัวควย
เอา เอา
พระพิรุณเดี๋ยวมึงเจอพานะแจ๊ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเอามันทีดิไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ทับเนี่ย มึงพิษให้กูที
กูคิดอยู่คิดอยู่
เกิดหมอดิหมอใครว่าดาบอ่ะ
เน้นถอยมา
ถอยคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูจะยืนตรงไหนดีวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหมอไม่ค่อยเกิดเลย
ถอยคืออะไรวะ
กูยืนตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะไอ้เหี้ย
ถอยคืออะไรวะ
หมอไม่ฮิว
ถอยคืออะไรวะ
แย่แล้วเบน
ฮะถอยคืออะไรโอ้ย12ไงลวงไส้ปะ
ตายตอนถอนตาย หูแล้วถ้าไม่มีมิโกะแล้วชีวิตกูดีดีเหี้ย
เหรอ
ไอ้เหี้ยทัวร์มันตีกูทีเดียวแข็งเลยสัตว์เอ้ยเหี้ย เฮ้ยมาทำข้างอยู่ในบ้านกันเต็มเลย
ยังไม่ทันงานก็แข่งแล้ว
เหี้ย
ไม่ถึงคุยเหรอ
อะไรอะ
เอ้ยหมด
ใช่เหรอ
ทวนเบนพิษ
พิษแล้วนี่ไง
สวยถอนตายสัตว์พิษ
แบบรวดเร็วทันใจนี่ก็พิษอย่างรวดเร็วทันใจแต่ว่ามันแก้
ทุบอย่างรวดเร็วเหมือนกัน พิษ
เฮ้ยพิษอย่างรวดเร็วเนี่ยกูตายสัส
เฮียติดคือ อ้าว2 มือ 1ตายสัตว์งงดีเฮียก็ถอนหรอกโฮกเด้น
ปั้นเกิดโว้ ยปั้นเกิดโว้
ถอนนะถอนนะทำไปเล่นถอนนะถอนนะ
ย
โว้ยเอ้ยโดนแช่แข้งไอ้สัตว์
ไม่ถอนเฮียเลยสัตว์
เฮ้ยกูเอาไอ้เหี้ยบังกลับไปได้ตวง
ปอมึงลงวอลปะเนี่ย อ๋อลงเห็นแล้วที่7ที่7เห็นแล้ว
<laughs> ไอ้สัส แรงนะ
ร้องให้ธนูยิงหาพ่อมันวิ่งมาดีสัตว์
กูวิ่งมาแล้ว
แม่งหัวร้อนเลย
เฮีย กูในบ้านหมอในบ้านหมอเต็มไม่เดียว
ไอ้เหี้ยทั้ง ธนูทั้งทวนทั้งเหี้ยอะไรสัตว์
แม่งล็อกล็อกแล้วเดินออกคุยหน้าหีจริงๆเลย
เกิดหมอนี้เฮ้ย เกิดหมอ
โอ้เฮียโดนโผยิงตาย
แป๊บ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 กูกำลังมันอยู่กำลังบู๊อยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่เอ้ยพี่ใหม่จะไปคู่รักใส่มันทำไมวะ
ปลา ปลาพิษ
คนรักตายแต่เมื่อกี้ตายไม่ออก
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
มันก็ต้องปานออกไง
ไอ้เฮียแล้วกูไม่อยู่ใกล้มึงเบนซ์กูไม่เห็นเลยว่ามึงโดนอะไร
เออดีละ
เอ๊ะ
โอ้โห30,000 เฮียตายก่อน
ไม่มีใครมาฆ่ากูเลยว่ะไอ้เฮีย
อย่ากวนนะ
ตัวธนูหน้าหีดิแบบ
ดูแลวว่ากูจะต้องหนี
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนคู่เลยเหี้ย
ธนูหน้าหียิงกูไอ้สัตว์
แหม่เหี้ย
เฮ้ยตัวกูบางอย่างไวะไอ้เหี้ย
โอ้ ไอสัตว์
อืม
เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นทางกวางทางกวางโอ้โหเบนนี่เหี้ยกูให้มึงหลับตาก่อนตีนี่ พิษพิษ
กูเหี้ยธนูไอ้สัตว์
พิษพิษ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
โดน
แข้งไอ้
แข็ง
ทวน
พิษ
กูติดแข็งมันติดแข็งไอ้
เนี่ย
พิษพิษพิษ
สัตว์
เออ
ผิดขี้ผิดขี้อะไรไอ้สัตว์มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
ล็อกล็อกล็อกเออ กูสั่งการด้วยเสียงไอ้เหี้ย
ยิงกู
อะไร
อ้าวบังอ้าวไปไหนอ่ะ
แข่งการด้วยเสียงเหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูฆ่าแล้ว
ยิงตัวมันมาดิ
เดียวไปเดียวเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดยโพยิง
ไอ้เหี้ยกูโดนหมัดล็อกอยู่สองตัวเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาแต่กูไอ้
อะไร
เหี้ยต่อยหมอยแม่งไอ้สัตว์พอมันระเบิด5
สัตว์ไม่ได้เล่นเลย
ล้านแล้วมันห้าวเปี้ยงไว้เหี้ยแม่มันโดดเตะโดดเตะอย่างเดียวเลย
ตัวอะไร
รีบฆ่ามันดิเบนซ์ไอ้เหี้ย
เออฆ่าแล้วเนี่ยอย่างรวดเร็ว
เออ ไอสัตว์โพงเห็นไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยมาวิ่งหมดตอนนี้ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ยเทอร์โบ12โอเค
มาวิ่งมาหมดใส่หน้าธนู
โอ้โห
เหี้ยข้างกูหมดไปเหี้ยเอ้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทวนมาหากู
ฮารามาลิก
กดเนี่ย
ฮารามาลิกไอ้เหี้ยธนู
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์
แข็ง
กดหมอนี่กดหมอ
มันจะแตกแล้ว
ว้า แดด
ไอ้เหี้ยเบนไอ้เอกใหม่วิ่งมาเลี้ยวซ้ายทีเดียวเอกอ้าว
เหี้ยไม่มีข้าง
กูตั้นอยู่
กูฆ่าเซโต้ได้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรโง่เลยสัตว์ กูทุบมันทีเดียวตายเลยว่ะไอ้เหี้ย
ออมยิงมันหน่อยดิยิงมันหน่อยดิไอ้สัส
โอ้ ไอ้เหี้ยกูลืมกดเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เจ็ดแม่ง
ไอ้เหี้ยหวานฮัลโหลน้อง เห็นกูเปล่า
เฮ้ยโดนล็อกไอ้สัตว์เอ้ย
ตีหมอก่อนตีหมอก่อน เดี๋ยวตีหมอก่อนเออตีหมอก่อน กูว่าที่หลังเออ เออ เออไอ้บังกูอยากกดอีโมว่ะเดี๋ยวกดอีโมดิกดอีโมใส่มันดิ
โอ้ ย โพอยู่นี่หว่าไอ้สัตว์
<laughs> ผมไม่ได้ตั้งไว้
สัตว์เอ้ย อ้าวเอกโดนอะไร
โอ้โหโดนอะไรอ่ะ
<laughs> คนนี้อะไรสารเสพติดล่อมึงไงเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวขอแล้วป่ะตรงเนี้ย
พี่ปอ
อืม
ตกไปอยู่ที่แปดแล้วเหรอ
อืม
โอ้ยเหี้ย
ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
ก็เล่นไม่ได้เอาเนี่ย
ฮะ
ไอ้ปอไม่ลงบอลเหรอวะ
มันกดหม้อไว้อ่ะ
ลง
เอ้ยไอ้นี่ปอไม่กดยางเลยเฮ้ยสงสัยปอไม่กดหม้อว่ะ
แปมจะเอาอะไร